สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
Pet Care on Air ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับ คุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมครับ เราจะมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ครับ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณครับ ทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz แห่งนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามชมรายการของเราแบบสดๆได้นะคะแล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้ทาง
ครับ
YouTube Channel ช่อง CU Radio ค่ะ
บางทีช่วงเวลาเที่ยงอาจจะติดภารกิจ
ค่ะ
แต่ว่าอยากฟัง
ก็
ย้อนหลังได้ตลอด
ได้เลย
ไม่ใช่แค่สัญญาณเสียงอย่างที่เราบอกทุกครั้งเลยสัญญาณภาพเราก็มี
ค่ะ ค่ะ
ทางไหนครับคุณหมอกวาง
YouTube Channel ช่อง CU Radio เนี่ยแหละค่ะก็จะมีหลายๆรายการแล้วก็หลายๆตอนสามารถเลือกรับชมรับฟังได้เลย
ครับ ฟังกลางคืนดูตอนตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนได้ตลอดเวลา
ก็ได้แต่ว่าอาจจะตื่นขึ้นมาสะดุ้งนิดนึงเพราะเสียงหัวเราะของเรา
<laughs> ใช่
ค่ะ
รายการของเรานอกจากเราทั้งสองคนจะมาพบกับคุณผู้ฟังผู้ชมแล้ว เรามีการสนับสนุนเป็นเกิดจากความร่วมมือกันของคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬากับ CU Radio สถานีวิทยุจุฬาครับผม
ค่ะ ค่ะ เราก็จะนำเอาสาระและก็ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆนะคะ
ครับ
มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายๆค่ะ
ตรงนี้เป็น point เลยเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆเพราะว่าตอนที่เราคุยกันภาษาของเราก็อาจจะยากนิดนึงแต่5
ค่ะ
4 3 2 1ปุ๊บเราจะใช้ภาษาเข้าใจง่ายๆเลย
ปรับเลย
จริงๆเวลาเราคุยกันอยู่ที่ทำงานนะจะคุยภาษาแบบ เป็นทางการตลอดนะเนี่ย
จงยังยังยังอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
<laughs> อันนั้นอุปรากรจีน
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ ค่ะพอเรา5
<laughs> นะ
4 3 2 1ปั๊บเราจะมาปรับให้สิ่งที่ฟังดูยากๆเนี่ยเข้าใจง่าย
ตามสโลแกนของรายการของเราที่ว่าให้สาระให้ความรู้
ๆที่ฟังดูแบบสบายๆค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าวันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่หลายๆคนถามมาในช่อง
ค่ะ
คอมเมนต์ของ
YouTube
ใช่แล้ว
ค่ะ
เรื่องอะไรดี
เรื่องเกี่ยวข้องกับการใช่การเดินทางการไปเที่ยว
การเดินทาง พอ พูดถึงการเดินทาง เนี่ยหลายคนก็จะนึกถึง
ค่ะ
คุณหมอกวางเวลาเดินทางไปไหนต่างจังหวัดไกลๆคุณหมอกวางไปยังไง เดินไป
ส่วนมากเป็น ถ้าไกลๆเลยเหรอคะอาจารย์โอมถ้าไกลมากๆก็จะเครื่องบิน
ครับ เครื่องบินอ๋อเหรอฮะตอนแรกเข้าใจว่าคุณหมอกวางจะขับรถอย่างเดียวหรือ
ใช่ ขี่จักรยานเหรอคะ อ๋อหมายถึงว่าเข้าใจว่าไม่สามารถนั่งเครื่องบินได้
ไม่
กลัวเครื่องบินอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
หมายความว่าไม่ได้ใช้เครื่องบินพาณิชย์แต่ว่าใช้เครื่องบินส่วนตัว
อืม โอ้โหอันนั้นก็อีกแบบหนึ่งค่ะจอดอยู่บนหลังคาบ้านเลย
ใช่ไหม อันนั้นกระคอปเตอร์ป่ะ
มีหลายตัวเลย <laughs> คอปเตอร์หลายตัวเลยค่ะอยู่บนหลังคาบ้าน
วันนี้เราก็จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางโดยเครื่องบินแต่เกี่ยวอะไรกับสัตว์เลี้ยง
ค่ะ ในกรณีที่พาสัตว์เลี้ยงไปด้วยเดินทางบนเครื่องบินเนี่ยจะมีเรื่องมากเรื่องน้อยแค่ไหน
ใช่พบกับหัวข้อของเราคือการพาสัตว์เลี้ยงเดินทางโดยเครื่องบิน
เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ
โอเคไหม
โอเคมากเลยเข้าใจง่ายมากเลยนะคะทำไมต้องเกี่ยวกับเครื่องบินโดยตรงเพราะว่าถ้าเป็นรถต่างๆเนี่ยเราง่ายอยู่แล้วนะคะเป็นส่วนตัว
ภาษาเข้าใจง่ายไหม แต่จะบอกว่ารถสาธารณะ
ค่ะ
คือการเดินทางเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบเนอะจะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
โดย มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
โดยรถยนต์รถสาธารณะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
ถ้าเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ดังนั้นเราต้องอาจต้องมีอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปนะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ารถสาธารณะก็ลำบากนิดนึงเพราะมันอาจจะต้องมีกฎเกณฑ์มีเงื่อนไขที่ห้ามเอาขึ้นอะไรบ้าง
จริงๆเลยอาจารย์โอมถ้าคนที่มีรถส่วนตัวอยู่แล้วหรือว่ามีเครื่องบินส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ข้ามเทปนี้ของเราไปได้เลยไม่ต้องฟัง
<laughs> ฟังหน่อยเถอะ
ไม่ต้องฟัง
ฟังหน่อยอาจจะได้เอาความรู้ไปแนะนำคนอื่น
อยากฟังหน่อย อ๋อโอเคอันนี้ได้ค่ะอาจารย์
เพราะว่ารายการของเราไม่ได้เน้นว่าคนที่ไม่รู้แต่คนที่รู้แล้วฟังแล้วเอาไปเป็นวิทยาทานให้คนอื่นด้วย
อ๋อ โอเคได้เลยนะคะก็คือว่า
นะ
ลักษณะของการพาสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบินเนี่ยความจริงแล้วหลายๆท่านกังวลกันเป็นอย่างมาก
ครับ ใช่แล้ว
ด้วยความที่ว่าเอาพูดตรงๆเลย สำหรับเราเองสำหรับหนูตอนขึ้นเครื่องบินครั้งแรกก็กลัวเหมือนกันค่ะตอนที่แบบเครื่องบินล้อยกแล้วนะคะล้อแบบกำลังสัมผัสพื้นได้ยินเสียงดังครืดแล้วกำลังจะยกขึ้นมีความรู้สึกว่าโอ๊ยเอาเถอะนะจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดเถอะเพราะเราควบคุมไม่ได้
ถึงว่าสิตอน คุณหมอกวางนั่งเครื่องบินเวลาเครื่องบินขึ้นไปคุณลงเห็นเกาะหน้าต่าง
อันนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะอาจารย์ก็คือมองฟ้าไม่ค่อยได้ขึ้นเครื่องบินบ่อย
อืม
ขนาดเราเองเนี่ยเป็นมนุษย์นะเรามีรู้ทุกอย่างแต่ว่า
ครับ
เราก็ยังมีความกลัวด้วยความเสียงหรือแม้กระทั่งกลิ่นนะคะ
อืม อันนี้มันแปลกแปลกไปเนี่ยเขาก็สุนัขสัตว์เลี้ยงจะสัมผัสได้ค่อนข้างไว
ถูกต้อง
แรงดึงดูดที่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะหรือแม้กระทั่งเวลาเราต้องกลืนน้ำลายนะ
ใช่ความดันอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงมันทำให้
ค่ะ ค่ะ
ระบบการปรับความดันในหูในร่างกายมันก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
หมาสุนัขแมวก็อาจจะกลัววิตกกังวลเนอะ
ใช่ค่ะ
ก็คงจะมาคุยกันเรื่องนี้นิดนึงว่าเราต้องมีการเตรียมตัวกันยังไงบ้างนะ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าเราต้องการที่จะพาสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบินปั๊บไปติดต่อสายการบินแล้วทำได้เลยไม่ใช่เพราะว่าจะต้องมีการจัดการเรื่องสุขภาพของสัตว์เลี้ยงก่อนขึ้นเครื่องบินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ ถูกต้อง เพราะเดี๋ยวนี้การเดินทางเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ในประเทศแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศก็เหมือนกันซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดอะไรที่มีความแตกต่างกันเรามาคุยกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะพอพูดถึงการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสำหรับเราพวกเราแล้วเนี่ยเราคงมองว่ามันเป็นความสะดวก
ค่ะ
อาจจะ ประหยัดเวลาโอเคอีกอันหนึ่งเพราะจากเดิมถ้าต้องขับรถไปก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงแต่ถ้าขึ้นเครื่องไปก็จะแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ เอาเวลาไปเที่ยวดีกว่าเดินทาง
นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางโดยเครื่องบินพาณิชย์เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่จะต้องพาน้องหมาน้องแมวไปกับเราด้วยไม่มีคนอยู่บ้านเลยต้องไปเนี่ยสิ่งที่ต้องคำนึงมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ โดยปกติแล้วเนี่ยการเดินทางภายในประเทศเนี่ย
ค่ะ
หลักๆแต่ละสายการบินก็จะมีข้อคำนึงอยู่หลายเรื่องเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ชนิดสัตว์
ค่ะ
สำคัญเลยนะ
สำคัญมาก
อายุน้ำหนัก
โอ้โหและที่สำคัญที่สุดสุขภาพ
สุขภาพ
ค่ะ
เนาะ
อืม
โดยหลักๆเลยเนี่ยการที่จะพาสุนัขเอาสุนัขกับแมวก่อนว่าสุนัขขึ้นเครื่องไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โดยกำหนดโดยทั่วไปแล้วจะกำหนดไว้ว่า ไม่ใช่เด็กเกินไป
ค่ะ
คืออายุเยอะแล้วเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่อายุเด็กเกินไปเนี่ยบางทีบางสายการบินก็จะบอกว่าไม่เกินไม่ต่ำกว่า2เดือนไม่ต่ำกว่า3เดือนหรือไม่ต่ำกว่า4เดือนอันนี้แล้วแต่
ค่ะ แล้วแต่สายการบินแล้วก็แล้วแต่ประเทศด้วยใช่ไหมคะอาจารย์โอม
ใช่แล้วแต่สายการบิน ใช่ใช่ครับ
ค่ะอืม
คือจะบอกว่าแต่ละประเทศก็จะมีเกณฑ์ของเขาที่แตกต่างกันอันแรกคืออย่างที่บอกว่าดูอายุที่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะต้องไม่ต่ำกว่า4เดือนแหละ
ค่ะ ค่ะ
2-4 เดือนอยู่ในช่วงนี้ขึ้นไป
ค่ะ
นะครับบางที่อาจจะต้องมีการหนังสือรับรองเอกสาร Health Certification
เป็นเอกสารที่รับรองสุขภาพสัตว์
สุขภาพ
ค่ะที่ออกโดยสัตวแพทย์
ใช่แล้วเพราะปกติไม่ใช่ว่าสุนัขชั้นสุขภาพดีแล้วจบนะไม่ใช่
อืม ค่ะหรือว่ามีแค่สมุดวัคซีนไปไม่ใช่นะคะหลายๆท่านที่ทำงานโรงพยาบาลสัตว์จะเคยมีเจ้าของเนี่ยเอามาให้ตรวจสุขภาพเช็คสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญคือต้องภายใน24ชั่วโมงก่อนเดินทาง
เนอะ มาขอให้เขียนใช่ไหม ใช่ตรงนี้เป็น point เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการตรวจสุขภาพขอใบรับรองสุขภาพแล้วแต่ว่าผ่านมาเมื่อ3เดือนก่อนหรือว่า 2อาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
สุขภาพก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ดังนั้น ส่วนใหญ่จะกำหนดว่าภายใน24ชั่วโมงก่อนเดินทางเพราะบางทีเราจองตั๋วไว้3อาทิตย์
ค่ะ อืม
เรียบร้อยแล้วมีไฟล์อะไรต่างๆเรียบร้อย3อาทิตย์ตรวจสุขภาพแล้วแต่พอถึงเวลาเดินทางจริงๆมีความผิดปกติมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าปัญหาที่สำคัญคือสายการบินก็เป็นห่วง
ค่ะ ค่ะอืม
กลัวว่าเวลาที่ถ้าเกิดสุนัขขึ้นไปแล้วเนี่ย มีปัญหาหรือมีอะไรตามมาแล้วเนี่ยบางทีแก้ไขไม่ทันเพราะว่าจะต้องอยู่ไม่ได้อยู่ในห้องผู้โดยสาร
ค่ะพูดง่ายๆคือเขาไม่ได้นั่งไปกับเราแต่เขาจะอยู่ในห้องแยกอยู่ในเป็นกล่องเป็นกรงเคลื่อนที่แยกอืม
ใช่แล้ว ใช่ ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาตอนที่เครื่องอยู่ข้างบนเนี่ยมันไม่มีใครเดินเข้าไปดู
ใช่
แล้วก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้
ค่ะ
ดังนั้นสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะอืม
นะนอกจากอายุแล้วสุขภาพแล้วเนี่ย เพศ กับสายพันธุ์ก็มีส่วนด้วยสุนัขพันธุ์หน้าสั้นๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
สุนัขพันธุ์หน้าสั้นเช่นพันธุ์ปั๊กพันธุ์บูลด็อกอะไรอย่างเงี้ย
เช่น ค่ะบูลด็อกเฟรนช์บูลด็อกค่ะ
ตรงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการระบบการหายใจเพราะว่าโครงสร้างทางกายวิภาคของท่อของจมูกโพรงจมูกก็จะมีการอาจจะตีบแล้วก็มีทางกดมีโอกาสที่จะโดนกด
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจ
อืม
ดังนั้นการที่จะขึ้นเครื่องก็จะมีข้อจำกัดบางสายพันธุ์จะไม่อนุญาตให้สุนัขพันธุ์เหล่านี้ขึ้น
อืมแล้วแต่สายการบิน
ใช่แล้ว
อืมโอเคค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีโรคที่ต้องห้ามเลยสำหรับการเดินทางโดยเครื่องบิน
นะครับ ซึ่งโรคต่างๆที่พูดถึง
อืม
น่าจะบอกได้เลยว่ามันเกี่ยวกับโรคอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการหายใจเกี่ยวกับหัวใจอะไรต่างๆเช่นอะไรบ้างคุณหมอกวาง
ถูกต้องสำคัญมากๆค่ะ ชัวร์สุดเลยคืออันดับแรกคือสุนัขหรือแมวที่มีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัว
โรคหัวใจอัน
อืม
เนี้ย
ค่ะ
คงต้องระมัดระวังเพราะว่าเวลาตกใจเวลาที่ตื่นเต้นอะไรมากๆมีโอกาสที่จะช็อก
หัวใจทำงานมากกว่าปกติและถ้าหัวใจผิดปกติอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะช็อกแล้วก็เสียชีวิต
ใช่ครับ
ระหว่างเดินทางได้อืม
ถูกต้องเลยนอกจากระบบเกี่ยวกับเรื่องหัวใจแล้วเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโอ้โห
ค่ะ โอ้ทางเดินหายใจนี่
ทางหายใจยาวๆเลยตั้งแต่ปอดถ้ามีปัญหาเรื่องปอดอักเสบมีภาวะเรื่องปอดติดเชื้อก็เดินทางไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไม่ได้
มีปัญหาเรื่องหอบหืดก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหลอดลมตีบหลอดลม
หลอดลม อืมอักเสบ
แคบเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่า อยู่บนนั้น
ค่ะ
ความดันที่เปลี่ยนแปลงไปถึงแม้ว่าจะมีการปรับความดันก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็จะมีจังหวะช่วงเวลาที่ความสูงเปลี่ยนแปลงความดันเปลี่ยนแปลง
ใช่
ทำให้ระบบการหายใจก็จะลำบาก
ประกอบกับความตื่นเต้นของสุนัขและแมวตอนนั้นด้วยที่ต่างที่ต่างถิ่นต่างกลิ่นแล้วก็เสียงต่างๆต่างออกไปอืม
ใช่ครับ ถูกต้องมันก็มีโอกาสที่ทำให้ระบบ การภาวะถือว่าการได้รับออกซิเจนต่ำกว่าปกติเกิดภาวะไฮพอกเซีย
ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้น
Hypoxia คือออกซิเจนต่ำเนาะอาจารย์โอมโอเคค่ะ
ต่ำ hypo ว่าต่ำ
ค่ะ
ออกเสียออกซิเจนในเลือด
อืม ค่ะ
เนี่ยสามคำ
แล้วถ้าออกซิเจนต่ำแล้วยังไงคะอาจารย์โอมก็คือ
<laughs> ร่างกายก็ได้รับออกซิเจนไปสู่ไปเลี้ยงสมองไปอะไรต่างๆได้ไม่ดีก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะของการช็อกการหมดสติอะไรต่างๆได้
อืม ค่ะ การช็อกหมดสติได้นะคะดังนั้นอีกเรื่องสำคัญเลยก็คือในการตรวจสุขภาพที่จะเป็น Health Certification เนี่ยก็คืออาจจะต้องมีการตรวจเลือด
ครับ ถูกต้องเลย
ดูภาวะเลือดความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด
แอนีเมีย เดี๋ยวแอนีเมียโลหิตจางขอบคุณมากที่ช่วยแปล
โลหิตจาง ค่ะ โลหิตจางทำไมอ่ะอาจารย์โอม
<laughs> ก็ เม็ดเลือดแดง
ค่ะ
ทำหน้าที่นำออกซิเจนไปเลี้ยงทั่วร่างกายนะครับเวลาหายใจออกไปมีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ออกซิเจนก็จะเข้าไปในกระแสเลือด
อืม
แล้วไปทั่วร่างกายโดยเม็ดเลือดแดงเนี่ยที่เป็นตัวพาออกซิเจนไปถ้าโลหิตจางแสดงว่าเม็ดเลือดแดงน้อย
อืม ค่ะ
การนำออกซิเจน
ก็น้อย
จากอากาศในเลือดไปสู่ร่างกายก็จะได้น้อยน้อยกว่าปกติ
และยิ่งอยู่บนเครื่องบินออกซิเจนต่ำอยู่แล้วก็ยิ่งแย่เข้าไปอีกมีโอกาสช็อ่กได้สูงกว่าในสุนัขหรือแมวที่มีความสมบูรณ์ของเลือดดีๆเนาะ
ยิ่งต่ำด้วยใช ถูกต้องเลย
โอเคค่ะอืม
ทีนี้จะบอกว่านอกจากลักษณะของพันธุ์ต่างๆของสัตว์เลี้ยงแล้วสุนัข
ค่ะ
หรือแมวเพศผู้เพศเมีย ช่วงเวลาหนึ่งของวงจรชีวิตของเขาก็อาจจะไม่ถูกอนุญาตให้ขึ้นเครื่อง
ยังไงอะอาจารย์โอม
เช่นภาวะของช่วงในช่วงสุนัขที่กำลังภาวะเป็นสัด
อืมตัวเมียที่เป็นสัตว์ค่ะ
ตัวเมียที่เป็นสัด
ทำไมอะอาจารย์โอม
ต้องบอกว่าตอนที่ตัวเมียเป็นสัดเนี่ย
ค่ะ
มันมีกลิ่นมันมีฟีโรโมนแล้วก็มันมีภาวะของการที่เลือดไปเลี้ยง
ค่ะ อืม
อวัยวะภายในเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์มากๆ
ค่ะ
จะสังเกตว่า ช่วงผู้หญิงคนเราที่ช่วงที่มีประจำเดือนอาจจะมีปัญหาเรื่องโลหิตจางได้อาจจะมีปัญหาเรื่อง
หนูคิดว่าจะมีปัญหาเรื่องหงุดหงิด
หงุดหงิดด้วยแหละ หงุดหงิดไหม
<laughs> ชักจะหงุดหงิดแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> เนอะมันก็มีโอกาสที่มีผลเกี่ยวกับระบบเลือดด้วยกับอีกอันนึง
ค่ะ อืม
เวลาที่ตัวเมียเป็นสัด
ค่ะ
นะมันมีฟีโรโมนมีกลิ่นอาจจะไปรบกวน
อือหือ
ตัวอื่นอาจจะไม่รบกวนคนนะเพราะกลิ่นมันคงไม่ได้แรงขนาดนั้นเพราะคนเราอาจจะไม่ได้
ไม่อา ค่ะ ค่ะ
รับรู้ตรงกลิ่นตรงนั้นได้แต่ว่าถ้าเกิดมีต
ค่ะ สัตว์ที่อยู่ในกรงใกล้ๆเคียงอาจจะแบบรู้สึก
ัวอื่นๆที่บริเวณนั้น ไปกระตุ้นให้เกิดความคึกคัก
โอ้โฮสนุกกันเลยนะคะภายในห้องเครื่องใต้เครื่องบิน
<laughs> นะ ใช่เขาถึงได้กำหนดไว้ว่าห้ามคือขอปฏิเสธที่จะอนุญาตให้สุนัขตัวเมีย
อา อืม ค่ะ
ที่อยู่ในสภาวะเป็นสัด ไปด้วยโดยเฉพาะสุนัขป่วยเนี่ยไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเกิดภาวะฉุกเฉินอะไรไม่มีใครดู
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
นะแล้วกลายเป็นว่าเป็นความรับผิดชอบของสายการบินที่ต้องมาดูแลอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยซึ่งเพื่อความสะดวกก็ ปฏิเสธการ อนุญาตให้เดินทางโดยเครื่องในช่วงนั้น
ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆในการเดินทางเพราะเครื่องบินปกติแล้วไม่ได้เดินทางยาวนานยกเว้นกรณีบินข้ามประเทศเป็น24ชั่วโมงนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นการบินข้ามจังหวัดนะคะแต่ว่าระยะเวลาสั้นๆบางทีเขาก็จะไม่อนุญาตให้สุนัขตัวเมียเป็นสัตว์ขึ้น
ใช่แล้ว
นะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆอาจจะแบบยังไม่ทันจะส่งกลิ่นเหม็นเลยแต่ว่าเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นดีกว่าเนาะอาจารย์โอมค่ะ
พอพูดถึงกลิ่นเหม็นที่คุณหมอ
ค่ะ
พูดถึงกลิ่นเหม็น สุนัขหรือแมวที่มีกลิ่น
ค่ะ
ไม่สะอาด
อืม
เขาหลายๆท่านก็ปฏิเสธนะ
โอ้โฮ
เพราะมันอาจจะมีผลกับ ทั้ง อะไรต้องบอกว่า
ทั้งสายการบิน
<laughs> แหละ
อุ๊ยอย่างงี้ที่บ้านขึ้นไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ที่มันหอมนะ
กลิ่นหอมเกิน
หอมเกินออกหอมเกินใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวแบบไปรบกวนคนอื่นเขา
ทำให้ทุกคนฟุดฟิดฟุดฟิด
ใช่เดี๋ยวแบบ กลิ่นน้ำหอมมันแบบระเหยเยอะกังวลของสัตว์ตัวอื่นอะไรอย่างงี้
ถึงว่าตอนนี้ได้กลิ่นอะไรสักอย่างเนี่ย
เพิ่งนอนหมักมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวนอกจากเรื่องที่พูดถึงอะไรนะ
ค่ะ เรื่องกลิ่นอะ
กลิ่นอะไรต่างๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่อาจจะต้องเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะต้องดูด้วยเพราะว่าทุกไม่ใช่ว่าทุกสายการบินจะอนุญาตให้
ค่ะ อา
สุนัขขึ้นหรือสัตว์เลี้ยงขึ้นแล้วก็สายการบินเดียวกันแต่ไม่ใช่ว่าทุกไฟล์ที่จะอนุญาตเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับลักษณะของเครื่อง
อืม
ที่จะออกเดินทางตอนนั้นด้วยว่ามันมี facility ที่จะอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องการให้สัตว์เลี้ยงขึ้นด้วยหรือเปล่า
อ๋อยังไงก็ตามคือเพื่อความชัวร์คือควรที่จะเช็กก่อนนะคะโอเคค่ะเพราะว่าบางทีไม่รับเนาะ
ต้องเช็ค ใช่แล้ว บางทีแหมเราคิดว่าสายการบินนี้เราเคยไปอยู่แล้ว
อืม อืม
เราเคยไปเดินทางไปเชียงใหม่อ้าวก่อนหน้านั้นเราเอาสุนัขเราไปขึ้นไปแต่ว่าเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็คงได้แต่จริงๆต้องเช็คด้วยว่าบางทีอาจจะมี
โอ้โฮ ใช่
เครื่องต่างๆเครื่องของเครื่องบินที่จะเดินทางอาจจะไม่ใช่ ลำเดิมอาจจะไม่ใช่ชนิดเดิมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเที่ยวนั้นเที่ยวบินอันนั้นอาจจะไม่รับก็ได้
ค่ะ ก็อาจจะต้องมีการเช็กก่อนหรือบางสายการบินเนี่ยก่อนที่จะพาสัตว์มาเนี่ยค่ะก็จะต้องมีกำหนดเวลานะคะหรือว่าอาจจะต้องมีการงดน้ำงดอาหารเพื่อป้องกันการอาเจียนการถ่ายอยู่ข้างบนเครื่องเขาจะมีเวลาบอกไว้เลย
นะ อ่า ตรงนี้ก็ต้องสำคัญนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเดินทางขึ้นไปบางคนยังมีอาการแบบผะอืดผะอมอาเจียนได้เพราะบางครั้งถ้าเกิดว่าสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเดินมีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีอาการอาเจียนได้แล้วถ้ากินอาหารเข้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยที่สำคัญก็คืออยากจะให้งดน้ำงดอาหารแต่บางทีเขาก็ไม่ได้กำหนดว่าห้ามนะเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ไม่ได้กำหนดอืม
เราควรจะต้องไม่ให้เขากินอาหารก่อนหน้าสัก3
อืม
ชั่วโมงเลยแต่น้ำอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆได้
เพราะว่าเจ้าของบางคนจะแบบค่อนข้างวิตกกังวลเช่นระยะเวลาเดินทางเท่านี้กลัวน้องจะหิวก็อัดไปเต็มที่เลย
ยิ่งถ้าเกิดว่าให้กินอาหารเข้าไปแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วอาเจียน
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วสัตว์เลี้ยงเราก็จะเพลีย
ใช่แล้วก็อื้อฮือกลิ่นก็รบกวนกับตัวอื่นรบกวนกับสัตว์เลี้ยงตัวเองด้วยแล้วบางทีอาเจียนบางทีอยู่ในที่ที่ตื่นเต้นสำลักเข้าไปอีกนะคะก็
ยิ่งแย่ไปกันใหญ่ ฮะ ใช่ยิ่งแย่เลยล่ะ
โอ้โฮหลายปัญหาอืม
เนาะเพราะฉะนั้นก็การอดอาหารก่อนเดินทางการต้องใช้คำว่างดอาหารหลีกเลี่ยงการให้อาหารก่อนเดินทางได้ก็จะเป็นทางที่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จะบอกว่าในบางประเทศนะครับจะไปบางประเทศเนี่ยนอกจากจะมี
ค่ะ
health certification แล้วบางทีอาจต้องดูด้วยว่าเรื่องวัคซีน
ค่ะ อืม
บางประเทศเนี่ยต้องกำหนดเลยว่าจะต้องมี การฉีดใบรับรองเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า
ค่ะอืมใช่
เพราะว่าที่นั่นเขาไม่มี
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดไม่ได้เผลอไม่ได้ฉีดหรือว่ามีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อแล้วเอาเข้าไปก็กลายเป็นแพร่ให้ประเทศเขา
ค่ะใช่
นะ บางครั้งอาจต้องมีดูบางประเทศอาจจะต้องดูว่าวัคซีนไข้หัด ลำไส้อักเสบอะไรต่างๆเขาอาจจะกำหนดซึ่งเราจะต้องดูแต่ละประเทศนั้นด้วยประเทศนั้นๆด้วย
แล้วแต่ประเทศเขา ใช่และที่สำคัญคือไม่ใช่ว่าฉีดปั๊บแล้วขึ้นเครื่องได้เลยนะคะต้องรอ
มันมีระยะเวลา
ใช่ระยะเวลาที่ภูมิคุ้มกันขึ้นที่กำหนดในแต่ละประเทศอีกด้วยนะคะดังนั้นการจะนำสัตว์เลี้ยงเนี่ยขึ้นเครื่องนะคะใน1ครั้ง
ใช่ครับ อืม
ไม่ใช่เรื่องที่แบบแป๊บๆหนึ่งแล้วจัดการได้เลยเนาะโอเคค่ะ
ใช่แล้วนะ เรื่องของอุปกรณ์ที่จะพาสัตว์ขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าอุ้มไปแล้วก็ไปส่งให้เขาได้เลย
ค่ะหรือไม่ใช่ว่ามีสัตว์5ตัว
ยังไม่ได้
อัดกันไปเลยอยู่ในกรงกรงเดียวกันน้องจะได้ไม่เหงามีเพื่อนให้ความอบอุ่นกัน
นะ <laughs> คุณหมอวังจะกำลังจะบอกว่าการเดินทางจะต้องมีกรงที่ใส่เฉพาะตัว
ค่ะ ถูกต้อง1กรงต่อ1ตัวเท่านั้นและขนาดของกรงก็จะมีมาตรฐานที่ถูกกำหนดไว้ในแต่ละสายการบิน
ใช่แล้ว เขาจะกำหนดไว้
ค่ะอืม
ในนั้นเองแล้วบางทีไม่ใช่ว่าแคบเกินไป
ค่ะ
สัตว์ขยับตัวไม่ได้พลิกตัวไม่ได้แล้วก็ลำบาก
อ๋อหรือว่าแม้กระทั่งแบบนอนได้อย่างเดียว ยกตัวขึ้นมานี่ติดเพดานเลยก็ไม่ได้ที่สำคัญคือวัสดุ
<chuckles> นะ ตกลงจะบอกเลยว่าต้องแข็งแรงใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะเพราะไม่งั้นโอ้โหขึ้นไปแตกกลางเครื่องอย่างเงี้ยนะคะ
เรา
โอ้โห
วิ่งกระจุยกระจายบนนั้นก็คงไม่ไหว
โอ้โหและที่สำคัญวิ่งกระจายบนเครื่องบินยังไม่เท่ากับหลุดออกมาในสนามบิน
โอ้โหถ้าวิ่งเป็นลานบินอ่ะ
เคยมีข่าวอาจารย์โอมเคยได้ยินไหม
โอ้โห
เคยมีข่าวที่แมวหลุดออกมาจากสนามบินโอ้โหเจ้าของนี่ใจจะขาด
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเครื่องก็ต้องมีการชะงักมีการชะลอการทีมงานก็ต้องตามไปจับแต่บางทีพอเขาหลุดไปที่แบบนั้นเขาก็ต้องระแวง
ใช่ค่ะ โอ้โห ใช่เพราะเสียงก็ดังด้วย
จะไม่ยอมให้จับ <chuckles> ยิ่งแย่ไปกันใหญ่
ค่ะที่สำคัญคือ ต้องมีกระบอกน้ำติดไว้
ตรงนี้อยากจะบอกไว้เหมือนกันว่าคือไม่ได้หมายความว่าห้ามกินน้ำเลยแต่ว่าจะต้องมีกระบอกน้ำที่สำหรับ
ค่ะ
ให้เขาสามารถเลียได้จิบได้เพราะขึ้นไปบนนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีภาวะของการเสียน้ำมันมีเพราะอากาศมันจะแห้ง
จิบเลียได้ ค่ะ ค่ะ
แม้คุณหมอความขึ้นเครื่องผิวจะแห้งเลยใช่ไหมตอนนี้ขึ้นเครื่องอยู่ไหมทำไมดูแห้งๆ
อืมค่ะ <laughs> แหมอุตส่าห์ชโลมวัสลีนมาเต็มที่เลยนะคะ
<laughs>
อาจารย์โอมแต่ว่าจะเป็นปัญหาอีกแล้วค่ะกับเจ้าของที่เขา ไม่ได้สอนให้สัตว์กินกระบอกน้ำแบบที่มันแบบเลียใช่
แบบเลีย เพราะอยู่บ้านเป็นอ่างใหญ่ๆเวลาจะกินน้ำที่กระโดดลงไปเลย
ใช่ค่ะอย่างกับที่บ้านเนี่ยจะเอาขันขึ้นเครื่องก็ไม่ได้
<chuckles> ใช่
นะคะจะเป็นขันแบบขันสีเงินอย่างเงี้ย
<chuckles>
โรยน้ำดอกมะลิ <laughs> จะเอาขึ้นเครื่องก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทราบว่าสุนัขหรือแมวที่เราเลี้ยงจะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะเราก็จะต้องหัดให้เขากินน้ำจากกระบอกน้ำแบบนั้น
ขันเงิน <chuckles> อืม ใช่เป็นจุ๊บน้ำนะเป็นขวดน้ำเล็กๆ
ค่ะใช่ที่แบบว่าพอเทขึ้นมาจะพอใส่ปกติจะไม่หกแต่พอมีน้ำ พอมีเลียเข้าไปจะหก
เวลาไปเลียเข้าไปมันก็จะไหลหยดแทนที่มา
ใช่ใช่ซึ่งสุนัขที่บ้านหนูไม่ได้เลยสักตัวเดียว
ถ้า <chuckles> เพราะที่บ้านกินเป็นโครกโครกเลยใช่ไหมฮะ
ที่เอาเปล่าที่บ้านเป็นขันเงิน
<chuckles> นะเพราะถ้าเกิดสุนัขพันธุ์เล็กๆโอเคนะเพราะจุกน้ำมันเล็กๆอ่ะก็จะเลียทีละนิดๆแต่ไปเจอพันธุ์ใหญ่ๆเข้าโอ้โหแทบจะกินทั้งขวดเลยนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอ้โห โหคงแบบ
คุณหมอกวางกินแบบจุกน้ำไหม <chuckles> คุณนม
คง <laughs> ส่วนมากใช้เป็นขวดนม นะคะแต่ถ้าที่บ้านหนูใช้กระบอกน้ำแบบนั้นนี่คือตายยกครัวเลยนะคะ กินไม่ได้เลยทำไม่เป็นใช่ค่ะ
<chuckles> อดกินเลย คือดีไฮเดรตขาดน้ำกันเลย <chuckles>
ดีไฮเดรตเลย <laughs> หนังตั้งเลย <laughs> ทำไม่เป็น
แต่จะบอกว่าภาวะของถ้าเกิดบินที่สั้นๆอ่ะสถานที่ไปแบบไปชั่วโมงนึงอะไรครึ่งชั่วโมงไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ไม่ซีเรียส
ไม่ค่อยเจอปัญหา
ค่ะ
เรื่องการขาดน้ำภาวะแห้งน้ำแต่เดินทางไกลๆเนี่ยน่ากลัว
ค่ะ ใช่ถูกต้อง
น่าจะเหนื่อยเลยล่ะตอนนั้นนะครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามดูสัตว์ตัวเองด้วยเพราะบางทีเขากลัวมากๆอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ที่บอกว่าให้งดอาหารก่อนเนี่ยแต่ถ้าเป็นเดินทางไกลๆ
อืม ค่ะ อืม
เดินทางไกลๆแบบ10ชั่วโมง
ค่ะ
10ชั่วโมงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้
ค่ะ
น้ำตาลในกระแสเลือดมันต่ำ
ค่ะ
ถ้ากรณีแบบนั้นนะอาจต้องมีการคุยกันด้วยว่าจะยังไงบ้าง
ค่ะ
เนอะว่าจะต้องมีการเตรียมให้กินอาหารหรืออะไรยังไงเตรียมตัวอะไรประมาณนี้นะ
อืม พูดง่ายคือติดต่อสายการบินก่อน
<chuckles> ประมาณนี้พอนึกอะไรไม่ออกก็ประมาณนี้
เนาะ ใช่ค่ะ
นะโอเค
ค่ะ
แป๊บๆเวลาใกล้จะหมดแล้ว
ใช่ค่ะวันนี้ก็
สรุปกันอีกสักหน่อยนึงคือหลังจากที่เราส่งให้กับทีมตรงนั้นทีม
อ่า ค่ะ
ground แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ
ค่ะ
process ต่อเองเขาจะมีการเคลื่อนย้ายกรงไปอะไรต่างๆดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่ก่อนที่จะเดินทางไป
ค่ะ
จนกระทั่งถึงเวลาที่ส่งมอบและหลังจากนั้นเราก็อาจจะไปรอรับที่ปลายทางได้เลยตอนลงมาปุ๊บมีคนมาเข็นมาส่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
ก็ได้รับความรู้กันไปเต็มๆเกี่ยวกับการพาสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบิน
อย่าลืมเช็คสายการบินนั้นๆเที่ยวบินนั้นๆว่ามีบริการ
ค่ะ
ให้นำน้องหมาน้องแมวขึ้นเครื่องไปด้วยหรือเปล่านะครับนอกนั้นก็กระบวนการก็ศึกษาตามสายการบินนั้นแล้วก็ประเทศที่เราจะเดินทางไป
ขึ้นหรือเปล่า ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ น่าจะครบแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคก็ได้รับความรู้คร่าวๆนะเกี่ยวกับเรื่องการพาน้องหมาน้องแมวขึ้นเครื่องนะครับรายการของเราเนื้อหาของเราเนี่ยตอนนี้หมดแล้วแต่
ค่ะ ในส่วนของน้องนิสิตยังไม่หมดค่ะจะมีช่วง
ใช่แล้ว
On Air Care Pet เกร็ดความรู้นะคะ
ครับเป็นน้องๆน้องจากสัตวแพทย์จุฬามาคุยให้เราฟัง
วันนี้ค่ะ จะคุยเรื่องอะไรไปติดตามชมได้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์โอมและคุณหมอกวางต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรพลอยบัวมั่น นิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ค่ะ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ หลายๆ คนเวลานึกถึงน้องแมวนะคะ ก็มักจะนึกถึงความน่ารัก เสียงร้องหรือว่าความออดอ้อนของน้อง แต่อีกอย่างหนึ่งที่คนมักจะนึกถึงไม่แพ้กันนั่นก็คือกระบะทรายแมวค่ะ กระบะทรายแมวนะคะ เป็นที่ที่น้องแมวเนี่ยใช้ในการขับถ่าย แต่ทราบไหมคะว่าหลายๆ คนเนี่ยยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกระบะทราย วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่คนมักจะเข้าใจผิดกันนั่นก็คือเรื่องของขนาดค่ะ หลายๆ คนมักจะเข้าใจว่าขนาดของกระบะทรายยิ่งเล็กพอดีตัวยิ่งดี แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่าขนาดที่เล็กเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้น้องแมวรู้สึกอึดอัด และที่สำคัญนะคะ จะไม่มีพื้นที่ที่น้องแมวจะหมุนตัวได้สะดวก หรือว่าสามารถกลบทรายได้สะดวก ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรเลือกกระบะทรายที่มีขนาดพอดีแล้วก็พอเหมาะนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือปริมาณทรายค่ะ หลายๆ คนเข้าใจว่าปริมาณทรายยิ่งเยอะจะยิ่งดีนะคะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยปริมาณทรายที่เยอะจนเกินไป เวลาน้องแมวเดินเนี่ยอาจจะทำให้เท้าจมลงไปในทรายได้ ซึ่งก็จะไม่สะดวกสำหรับน้องนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเลือกปริมาณทรายเนี่ยก็ควรที่จะเลือกให้เหมาะสมไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ 3 นะคะก็คือเรื่องของกลิ่นค่ะ หลายคนนะคะเข้าใจว่ายิ่งมีกลิ่นหอมจะยิ่งดี แต่จริงๆ แล้วสำหรับน้องแมว ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นที่ดีมากๆ กลิ่นที่ฉุนจนเกินไปเนี่ยน้องแมวจะไม่ชอบค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็ควรที่จะเลือกทรายแมวที่แบบไม่มีกลิ่น หรืออาจจะมีกลิ่นที่ฉุนน้อยลง เพื่อให้น้องเนี่ยมีความสบายใจในระหว่างขับถ่ายค่ะ ถัดมานะคะก็คือเรื่องของจำนวนค่ะ หลายๆคนเข้าใจว่าจำนวนของกระบะทรายยิ่งมากจะยิ่งดี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เรามีสูตรในการคำนวณนั่นก็คือ n บวก1ค่ะ โดยที่ n คือจำนวนของน้องแมวที่เราเลี้ยงอยู่ ยกตัวอย่างนะคะว่าถ้าเรามีน้องแมว 1 ตัวจำนวนกระบะทรายที่เราควรจะมีก็คือ1บวก1เท่ากับ 2 กระบะนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีกระบะทรายมากจนเกินไป เพราะว่าน้องแมวเนี่ยต้องการในปริมาณที่ไม่ได้มากขนาดนั้นค่ะ ดังนั้นจะเห็นว่ากระบะทรายแมวเนี่ยมีความสำคัญต่อการขับถ่ายมากนะคะ ถ้าหากว่าน้องแมวขับถ่ายอย่างไม่มีความสุข ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียด แล้วความเครียดนี้นะคะ ก็อาจจะนำมาซึ่งการเป็นโรค FIC หรือว่าโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ ถ้าไม่อยากให้น้องแมวของเราเป็นโรคนี้นะคะ ก็อย่าลืมใส่ใจในการเลือกกระบะทราย และที่สำคัญก็อย่าลืมดูแลรักษาความสะอาดอย่างเป็นประจำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ On Air Care Pet เกร็ดความรู้ก็ต้องขอลาไปก่อน ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ